ฟุตบอล 3 คู่รู้ก่อนเกมวันนี้ เดี๋ยวจัดให้กันแบบจุกๆ จัดกันให้แบบจับๆกับเบนเทพบอลสวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ในหน้าช่องของเทพบอลกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับเบนเทพบอลกันเหมือนเช่นเคย ในวันอังคารที่ 30 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้นำมาเสิร์ฟให้ 3 คู่ รู้ก่อนเกมที่เบนคิด วิเคราะห์และคัดสรรมาให้เป็นอย่างดี ก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์กับเบนเทพบอลวันนี้ก็ฝากพี่ FC ไว้ด้วยท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มที่นำบอลเด็ดเด็ดจุกจุกอิ่มอิ่มอยากให้พี่ FC ทุกท่านเปิดอกเปิดใจ มาทำความรู้จักกับกลุ่มเทพบอลการันตีความสดชื่น การันตีความหวานเจี๊ยบกันอย่างแน่นอน ง่ายนิดเดียว add ไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ @BZ911 add มาแล้วสกิดกันเข้ามาได้เลย รับรองสาย over 45 นาทีแรก สาย over score เต็มเวลา รวมไปถึงสายตัว SVIP บอลสดไม่เคยทำให้ผิดหวัง และอีกหนึ่งอย่างที่จะฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆ FC กันไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดแชร์ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่องทางเทพบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทางเทพบอลด้วย จะได้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทีมงานเทพบอลให้กับเบนเทพบอลทำคลิปวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ดีๆมาฝากพี่ๆ FC เป็นประจำแบบนี้ และเป็นกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆมาให้พี่ๆในหน้าช่องรับชม ไม่รอช้า ไปมองกันเลยดีกว่าสำหรับ 3 คู่ รู้ก่อนเกมที่เบนคิด วิเคราะห์และคัดสรรมาให้เป็นอย่างดี ในวันอังคารที่ 30 กรกฎาคม 2567 นะครับ คู่แรกเบนซ์ขอมองที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2024-2025 รอบคัดเลือกหรือรอบตัดเชือกนัดที่ 2 นั่นเองนะครับ ขอมองไปที่คู่ระหว่างสปาร์ตาปาร์คจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมร็อคโรเวอร์นะครับ คู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเลย ก็ต้องบอกว่านัดแรกในบ้านของแชมร็อคโรเวอร์เป็นทางสปาร์ตาปาร์คนะครับผมบุกไป เฉือนชนะมา 2-0 แต่ด้วยโจทย์วันนี้นะครับในกำแพงที่เปิดมาวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คโจทย์วันนี้คือต้องบังคับชนะ แล้วทำสกอร์ห่างถึง 3 ลูก ค่อยจะเพียงพอแล้วเฮเต็มๆทำ2ลูกวันนี้สปาร์ตาปาร์คหูขาดไปข้างหนึ่งนะครับ ถ้ามองจากชื่อชั้นทีมมองจากชื่อชั้นนักเตะก็ต้องยกให้เจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คดูดีกว่า แต่เบนดูกระแสดูโจทย์ที่เปิดมาวันนี้ค่อนข้างที่จะเปิดมาโอเวอร์เกินไป เปิดมาแพงเกินไป เพราะว่านัดแรกที่เจอกันในบ้านแชมร็อกนะครับสปาร์ตาปาร์คก็ทำได้แค่ 2 ประตู กับผลงานของสปาร์ตาปาร์คในการเปิดฤดูกาลของเช็คพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับทำผลงานได้อยู่ในระดับที่โอเคเลย ส่วนทางแชมร็อกโรเวอร์นะครับพวกเขาก็ ต้องบอกว่านัดที่ผ่านมาแพ้ให้กับสปาร์ต้าปาร์ครวมไปถึงเล่นในบ้านของตัวเองและด้วยยังไงมองว่าด้วยคุณภาพนักเตะด้วยขุมกำลังและก็ด้วยชื่อชั้นของทีมชื่อชั้นของลีกแล้วด้วยดูเป็นรองค่อนข้างมากแต่เบนยังมองว่านัดนี้จะเป็นเกมที่ไม่เหมือนนัดที่ผ่านมากันอย่างแน่นอนอาจจะมีการผ่อนเกมลงไปบ้างของทางสปาร์ต้าปาร์คเพราะว่านัดแรกก็กุมความได้เปรียบมาเยอะแล้วยังไงนัดนี้ด้วยกระแสที่เบนเจาะลึกลงไปและด้วยกระแสในต่างประเทศเบนขอซื้อ2มุมเลือกเชียร์แชมร็อคโรเวอร์นะครับจะแพ้ไม่เกินโจทย์ที่สปาร์ต้าปาร์คเปิดมาเบนแนะนำให้ซื้อ2มุมเชียร์ที่แชมร็อคโรเวอร์เสิร์ฟและมองกันต่อในฟุตบอลคู่ที่2รู้ก่อนเกมเบนก็ยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2024-2025 ในรอบตัดเชือกนัดที่ 2 กันเหมือนเช่นเคยคู่นี้เบนขอมองไปทางอีกหนึ่งคู่นะครับคือคิกออฟเวลา 01:00 ตรงระหว่างเดอะนิวเซนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเรนวารอซี่นะครับคู่นี้ก่อนเกมเปิดมาให้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเฟเรนวารอซี่เปิดมาคือต้องบุกมาชนะถึง2ประตูด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูค่อยจะเฮเต็มๆ1ประตูไม่เพียงพอสำหรับฟาเรนวารอซี่วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่แปลกอกแปลกใจที่ ฟาเรนวารอซี่เปิดมาเป็นแบบนี้นะครับถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนก็ตามเพราะนัดแรกที่เจอกันในบ้านของเฟเรนวารอซี่นะครับพวกเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากคือการเปิดบ้านยำเละของเดอะนิวเซนไปถึง5-0ด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาด้วยโจทย์ที่เปิดมาแบบนี้ก็ถือว่าไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่เพราะผลงานของเดอะนิวเซนทำผลงานได้ดีจริงก็ตามทีในการที่เล่นในลีกของตัวเองแต่พอที่พวกเขาออกมาเตะบอลถ้วยทีไรพวกเขาทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานเยอะด้วยชื่อชั้นนักเตะชื่อชั้นทีมชื่อชั้นลีกรวมไปถึงศักยภาพโดยภาพรวมก็ต้องยกให้กับฟาเรนวารอซี่โดยกระแสที่เปิดมาแบบนี้เบนยังมองว่าฟาเรนวารอซี่อาจจะดู drop เกมลงไปบ้างหรืออาจจะดูผ่อนเกมลงไปบ้างแต่เชื่อว่าเม็ดแรกมาไวเม็ด2ตามมาอย่างแน่นอนด้วยกำแพงด้วยกระแส และด้วยชื่อชั้นนักเตะศักยภาพนักเตะยังไงก็ต้องยกให้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเฟเรนวารอซี่ดูดีกว่าจัดๆเม็ดแรกมาไวลุ้นเม็ด2เพื่อเฮเต็มๆเลือกเชียร์วาเลน วารอซี่วันนี้จะบุกมาอัดเดอะนิวเซนซ้ำรอยในนัดแรกปิดท้ายรู้ก่อนเกมคู่ที่ 3 เบนขอมองบอลโอลิมปิก 2024 คิกออฟเวลา 20:00 น.
หรือ 2 ทุ่มตรงนั่นเองขอมองที่กลุ่ม 4 ระหว่างสเปนจะเจอกับทางอียิปต์คู่นี้นะครับในหน้าเสือเปิดมาเป็นทางฝั่งของสเปนที่ยังไงก็ต้องดูดีกว่าอยู่แล้วทั้งที่เก็บมาได้ 6 แต้มเต็มใน 2 นัดแรกนะครับเปิดโจทย์มาวันนี้คือต้องบังคับชนะเก็บ 3 แต้มให้ได้ก่อนแล้วทำประตูทะลุหรือทำประตูห่างถึง 2 ประตูค่อยจะเฮเต็มๆค่อยจะยิ้มหวานๆก็ต้องบอกว่าระหว่างสเปนกับอียิปต์ณวันนี้ในกลุ่ม C ซึ่งผ่าน 2 นัดแรกมานะครับเป็นทางสเปนตอนนี้ 2 นัดเก็บมาได้ 6 แต้มเต็มชนะมาทั้ง 2 นัดเลยส่วนทางอียิปต์ตอนนี้เป็นรองสเปนนะครับหรือรองจ่าฝูงนั่นเองนะครับ2นัดเก็บมาได้ 4 แต้มเป็นการชนะ 1 เกมและก็เสมอ 1 เกมเกมนัดล่าสุดของสเปนนะครับคือการอัดทางสาธารณรัฐโดมิโนกันมา 3-1 ส่วนทางนัดแรกก็ชนะอุซเบกิสถานมา 2-0 ด้วยฟอร์มการเล่นด้วยศักยภาพนักเตะและก็ด้วยดีกรีทีมชาติอังกฤษแล้วยังไงก็ต้องดูดีกว่าอยู่แล้วส่วนทางอียิปต์นะครับผลงาน 2 เกมในนัดแรกคือการเสมอกับทางสาธารณะโดมิโนกันมา 0-0 และนัดล่าสุดคือการเบียดชนะอุซเบกิสถานมาได้ 1-0 โอกาสที่จะเข้ารอบมีให้เห็นสูงมากเพราะตอนนี้อียิปต์มี 4 แต้มแล้ววันนี้ที่เบนหยิบยกคู่นี้มาเบนมองว่ากระแสที่เปิดมาหรือกำแพงที่เปิดมามันน่าสนใจมากถึงสเปนจะเก็บมาได้ 6 แต้มแล้วการันตีการเข้ารอบอย่างแน่นอนอยู่แล้วแต่เบนยังเชื่อว่าด้วยลูกทีมและด้วยชื่อชั้นนักเตะของสเปนพวกเขาไม่ต้องการที่จะเก็บ 6 แต้มหรอกแต่ต้องการที่จะเก็บ 9 แต้มเต็มในรอบแบ่งกลุ่มให้ได้แล้วผ่านทะลุเข้าไปในรอบต่อไปเชื่อว่าวันนี้อย่างต่ำๆเลยวันนี้สเปนจะเบียดชนะอียิปต์ได้แล้วเก็บ 3 แต้มและ 3 แต้มได้นะครับรวมกัน 3 นัดการันตีสเปนวันนี้ 9 แต้มเต็มยำหนาแน่นอนลุ้นประตูที่ 2 เพื่อเฮเต็มๆฟุตบอลคู่ที่ 3 รู้ก่อนเกมคู่ที่ 3 เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่กระทิงดุสเปนสวยจัดๆนะครับนี่คือฟุตบอล 3 คู่รู้ก่อนเกมที่เบนคิดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีในวันอังคารที่ 30 กรกฎาคม 2567 ชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไมนะครับคู่แรกเบนแนะนำให้ซื้อ 2 มุมเชียร์ 2 มุมอย่างแชมร็อคโรเวอร์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกแล้วคู่ที่ 2 เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเฟเรนวารอซี่เม็ดแรกมาไวลั่นเม็ด 2 มาแน่แล้วปิดท้ายคู่ที่ 3 เป็นฟุตบอลโอลิมปิก 2024 แนะนำเลือกเชียร์ที่ทีมชาติกระทิงดูสเปนส วยจัดจัดส่วนที่เหลือนะครับท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าในหน้าช่องเปิดอกเปิดใจมาทำความรู้จักกับเบนเทบอลการันตีความสดชื่นการันตีความหวานเจี๊ยบกันอย่างแน่นอนนะครับ add ไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ @BZ911 add มาแล้วสกิดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่ FC ทุกท่านเดาบอลด้วยความสนุกแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ ไว้ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดี ครับผม